พูดไปด้วย
วันนี้ก็วันที่7นะครับ7ตุลาคม 2563 วันนี้เป็นวันพุธนะครับ พ่อก็ กำลังเจาะเลือดนะครับตรวจเลือดนะครับ นี่ครับ ก็มีสะดุ้งนิดหน่อยนะครับ แม่ก็เป็นคนเจาะให้นะครับ นี่ครับ แล้วก็กำลังดูดเลือดนะครับ แล้วก็ถอดสายยางออกนะครับ แล้วเราเปิดพัดลมก่อนนะครับ นี่ครับ นูนครับเลือดอยู่ในเข็มฉีดยาแล้วครับ นี่ครับ
เลือดไปตรวจ
เอาเลือดไปตรวจนะครับตอนนี้ก็กด
ดูไขมัน
เลือดไว้ ดูดไขมัน
ไปตรวจดูไขมัน
นี่ครับ
ไปตรวจดูไขมัน
ไปตรวจดูไขมันนะครับ
ตามที่หมอนัด
ตามที่หมอนัดครับ นี่ครับ
เสร็จแล้ว
นี่ครับเสร็จแล้วตอนนี้ก็รอเลือดหยุดนะครับแม่ก็ บรรจุเลือดไว้ แล้วก็เขย่าเขย่า
มือกล่องเลย
บ๊ายบาย
ไป
พอแล้ว